ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอค้อวัง ขออนุญาตนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่พบนักศึกษา และแจกตารางสอบเพื่อแจ้งกำหนดการสอบปลายภาคเรียนในชุมชนอำเภอค้อวังทั้งสี่ตำบล จัดโครงการอบรมการใช้ห้องเรียนออนไลน์ ในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีในการเรียน ณ กศน.ตำบลค้อวัง เป้าหมาย ยี่สิบ คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบ คน สอง การศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอค้อวัง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ จัดโครงการ กศน.เพื่อประชาชน กลุ่มสนใจ หลักสูตรวิชาการทำน้ำยาอเนกประสงค์ ในระหว่างวันที่ สองถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตชุมชนอำเภอค้อวัง จัดโครงการ กศน.เพื่อประชาชน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการแปรรูปสมุนไพรต้านภัยโควิด ในระหว่างวันที่ สองถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโครงการ กศน.เพื่อประชาชน แบบชั้นเรียนวิชาชีพ ในระหว่างวันที่ สองถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตรวิชาช่างปูนและช่างปูกระเบื้อง ณ กศน.ตำบลค้อวัง เพื่อส่งเสริมการมีอาชีพและการมีงานทำให้กับประชาชนในเขตอำเภอค้อวัง จัดอบรมโครงการปลูกพืชอินทรีย์แบบไส้ตะเกียง ในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำความรู้ทักษะประสบการณ์มาประยุกต์ใช้และพัฒนาสังคมชุมชนให้ดีขึ้น ณ กศน.อำเภอค้อวัง เป้าหมาย ยี่สิบหก คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบหก คน สาม การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอค้อวังได้จัดกิจกรรมดังนี้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผ่านระบบ Google Site จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยการนำหนังสือและสื่อออกหมุนเวียนให้บริการในเขตชุมชนอำเภอค้อวัง สี่ โครงการพิเศษ ตามแนวนโยบายการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของสำนักงานกศน.ซึ่งกศน.อำเภอค้อวังได้ดำเนินงานตอบสนองแนวนโยบายของรัฐบาล และของสำนักงานกศน.ได้ขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เช่น ประเมินผลการปฏิบัติงานบุคลากรของกศน.อำเภอค้อวัง ทุกประเภท ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อตรวจทานการปฏิบัติงาน และรับฟังคำชี้แนะการปฏิบัติงานจากคณะกรรมการ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง จัดกิจกรรม ห้า ส ทำความสะอาดบริเวณ กศน.อำเภอค้อวัง เข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวอุดมการณ์รักชาติ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ในทุกๆวันจันทร์ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จากผลการดำเนินงานตามภารกิจดังกล่าว เป็นการจัดการศึกษาเพื่อให้ประชาชนมีการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งมีคุณภาพอย่างแท้จริงภายใต้ยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์ด้านการลุยถึงกลุ่มเป้าหมาย จัดกิจกรรมที่หลากหลายโดนใจผู้เรียน ขยายแหล่งเรียนรู้ ผนึกกำลังภาคีเครือข่าย และพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการงาน กศน.สู่คุณภาพและยั่งยืนต่อไป